สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าพี่แมทล่ะ
ไปไหนมา
แก่แล้วเหนื่อย ตื่นสายอ่ะ
ว่าแล้วเฮ้อ
ประจำเลย
นี่ขนาดไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะครับ ลงพระรามเก้านะครับ แล้วก็ถึงนี่เลย หน้าศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าไม่มี เอ็ม อาร์ ที นะคะสายตัวนี้แน่นอน
เหนื่อย
ตายตาย
ไปเถอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปเถอะ
วันนี้ก่อนกลับมาก่อน
ไปไหนอย่าเพิ่ง
เหนื่อยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จะไปไหน
คุณผู้ชมรออยู่นะครับ
แนะนำตัวก่อน
อ๋อลืมโอเคครับ สวัสดีครับผมแมทฟุตมอลครับ
สวัสดีครับ ผมบูไอทีมอครับ
สวัสดีค่ะ อิมไลฟ์สไตล์มอค่ะ นี่คือรายการซอกแซกฟอร์จูนทา
ซอกแซกฟอร์จูนทา
ว
วรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปซอกแซกทุกซอกทุกมุมในศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ของเรานะครับ
ครับ
และศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ของเราแห่งนี้นะครับ อยู่ภายใต้คอนเซปต์
ครับ
ไอ ที Lifestyle Mall นะครับ ซึ่งสามารถเอา ไอ ที และ Lifestyle มาผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ
อือหือใช่แล้วครับผมนอกจากนี้นะครับทางศูนย์การค้าของเรานะครับก็มีถึงสามมอด้วยกันนะครับน้องอิมมีอะไรบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะจะมี ไอ ที Mall Food Mall และ Lifestyle Mall ค่ะ ซึ่งแต่ละ mall ก็จะแบ่งออกเป็นหลายโซนอีกด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวบูจะพาไปชมในส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือ ไอ ที Mall ตามบูมาเลยครับ ในส่วนของศูนย์การค้า Fortune Town ของเรานะครับ ในโซน ไอ ที Mall จะแบ่งออกเป็น แปด โซนด้วยกันนะครับ แต่สองโซนแรกที่ผมจะพาไปแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Digital Camera Zone และ Mobile and Smartphone Zone ตามมุมมาทางด้านนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบแล้วก็รักการถ่ายภาพนะครับ สามารถมาดูกล้องดิจิตอลนะครับ ทุกยี่ห้อทุกชนิดนะครับ มีด้วยกันอย่างหลากหลาย เลือกชมและเลือกซื้อได้อย่างจุใจเลยครับ และตอนนี้นะครับบูก็มายืนอยู่ที่ Mobile and Smartphone Zone นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ ที่นี่มีให้คุณเลือกสรรอย่างจุใจ เดี๋ยวตามบูไปดูข้างในกันเลยครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวบูจะพาไปชมในส่วนของชั้น สาม กันต่อรับรองมีอีกเพียบ Let's go และตอนนี้นะครับบูก็อยู่ที่ชั้น สาม นะครับ จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ สอง โซนแรกนั่นก็คือ เอ วี Super Store Zone และ Audio Visual and Consumer Electric Zone ซึ่ง สอง โซนนี้นะครับก็จะรวบรวมเอาเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับให้ผู้ชมได้เลือกสรรอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์อูคูเลเล่นะครับรับรองผู้ชมได้เลือกสรรอย่างจุใจเลยทีเดียวครับสำหรับคาช็อปอุปกรณ์ ไอ ที นะครับเราก็ยังมี Accessories and Network Zone นะครับโซนที่รวมอุปกรณ์ ไอ ที หลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone Android หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่สามารถมาช็อปได้สะใจที่นี่ที่เดียวเลยนะครับและปิดท้ายนะครับที่โซน ไอ ที Service Center Zone โซนนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์อะไรที่พังหรือว่าชำรุดโน้ตบุ๊กหรือเครื่องมือสื่อสารนะครับก็สามารถนำมาซ่อมได้ที่ศูนย์การค้า Fortune Town แห่งนี้ และตอนนี้นะครับ ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องกลับไปรวมตัวกับ สอง คนนั้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เล่นอะไรกันพี่
อุ้ยน้องมาแล้วอายไหมเนี่ย
โอ้ย
เป็นไงมั่งเขินเลยอะ
ไอทีมอลเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องอยากให้บอกไอทีมอของบูนะครับ
เป็นไง
ครบเครื่องเรื่องไอที
โ
ไอ้ยะ
เจ๋งสุดยอด
ห
จริงป่ะ
ไอทีมอลสุดยอดจริงๆอ่ะที่นี่
นำเสนอนำเสนอ
โอ้เท่านั้นเท่านั้นน่ะเดี๋ยวพี่พาไปโซนพี่ดีกว่า
เป็นไง
โซน
นี่นะ
บ้างครับโซนพี่
อะไรคะ
นี่เลยนี่เลยฟู้ดมอลล์ท่านกองทัพเวททองนะครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับเดินเหนื่อยๆนี่เลยโซนนี้เลยเหมาะมากมีหลายร้านมากมายให้เลือกนะครับไปดีกว่า
พูดแล้วก็หิวเลย
เดี๋ยวเอามาเยี่ยมลายนะยายชานะครับยายชานะครับบ๊ายบาย
น้ำลายไหลแล้ว
ตามให้แบบดูฟู้ดมอลเลยดีกว่าค่ะ
เลยครับ
ครับผมว่าตอนนี้นะครับเราก็ทุกท่านนะครับมาสู่ในส่วนของโซน Food Mall นะครับซึ่งใน Food Mall นี้ครับจะแบ่งเป็นสองโซนด้วยกันนะครับโซนแรกของเราเลยนะครับจะเป็นโซนของ Food Avenue นะครับก็จะเป็นการรวมร้านค้าหลากหลายแบบหลายประเภทเลยนะครับเป็นอาหารนานาชาติก็มีนะครับแล้วก็เป็นของร้านอาหารจีนนะครับอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเรียกว่าครบเลยนะครับในส่วนของชั้น G นะครับและอีกโซนหนึ่งจะเป็นส่วนของโซน Quick Service Restaurant นะครับจะเป็นโซนเกี่ยวกับอาหารเร่งด่วนนะครับซึ่งเราจะคัดสรรจากแบรนด์ชั้นนำนะครับมาให้ทุกท่านเลือกสรรกันเลยนะครับอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับชั้นหนึ่งบริเวณนี้เลยครับไปไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับไป เป็นไงบ้างครับในส่วนของโซน Quick Service Restaurant นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านของ แมคโดนัลล์ นะครับ เค เอฟ ซี แล้วก็ Chesterfield นะครับแล้วก็อีกหลายร้านเลยครับวันนี้ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าร้านของ ซี พี Cat Mart นะครับเรียกว่ามีหลากหลายสินค้าเลยนะครับที่ให้ทุกท่านเลือกสรรนะครับแล้วนี่เลยนะครับเป็น Pepper Lunch นะครับเรียกว่าเป็นอาหารหนึ่งตัวเลือกเลยที่ดีทีเดียวนะครับจากนั้นครับไปดีกว่าเราไปดูว่าชั้น G นะครับในส่วนของโซน Food Avenue นะครับมีอะไรบ้างนะฮะไปเลย พูดเยอะเดินเยอะหิวข้าวแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าไปดูว่าข้างล่างมีอะไรกันปะ ครับผมและโซนนี้นะครับก็เป็นโซนของ Food Avenue นะครับก็จะรวมหลากหลายอาหารเพศเลยเป็นนานาชาติก็มีนะครับไม่เป็นโซนของอาหารญี่ปุ่นเกาหลีนะครับไทยนะครับแล้วก็เรียกว่าครบถ้วนเลยอยู่ในโซนของชั้น G บริเวณนี้นะครับเรียกว่าเป็นโซนของ Food Avenue นั่นเองนะครับไปเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างร้านอะไรบ้างนะครับไปเลยเดี๋ยวพาทัวร์ครับหิวข้าวแล้ว โอ้ยทั้งอิ่มทั้งชื่นใจนะครับวันนี้เราไปดูดีกว่าว่าสองคนข้างบนทำอะไรอยู่นะไป
ป่านนี้ที่มันจะเป็นไงบ้างเนี่ยบู
บูว่านะหายไปนานขนาดเนี้ย กินครบทั้งฟู้ดมอลล์แล้วแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่เหลืออะไรให้เรากินแล้วแน่เลยอ่ะ
เราหิวมากๆเลยเนี่ย
ดูดิไอ้พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันอิ่มหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห
แต่อร่อยมากอร่อยมากจริง
เวอร์แล้วเวอร์แล้วพี่
สุดๆกุ้งอย่างหวานสดขาวใหญ่ตัวอย่างนี้
โอ
สู้ไอทีม้อลเขาได้หรือเปล่า
ได้ สบายมาก
มีไหม iPad iPhone มีป่ะ
วันนั้นไม่มาไปกินนี่ ต้มยำกุ้งคีย์บอร์ด
กล้องมีไหม
ปล่อยเขาทะเลาะกันไปอะค่ะ
ผัดเผ็ดเมาส์
เอ็มโซนี่มีไหม
เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์สไตล์มอลของอิมกันดีกว่า
มีเมาส์บองเคสใช่ไหมเคส
ไปกันเล
ไม่มีแล้ว
ย ค่ะ ตอนนี้อิมก็อยู่ที่ด้านในของศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์แล้วนะคะ ประตูที่อิมมานะคะเป็นประตูที่ติดรถไฟฟ้าใต้ดินพระรามเก้าเลยนะคะ เพียงแค่คุณขึ้นมาก็จะเข้าฟอร์จูนทาวน์ของเราได้แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อิมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับ Lifestyle Mall ค่ะ ซึ่ง Lifestyle Mall จะแบ่งเป็นหลายโซนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Health and Beauty Hobby and Toy Jewelry and Watch Business Service Bank และ Education Zone ค่ะ เดี๋ยวตามอิมมาดูเลยดีกว่าว่า Lifestyle Mall จะเป็นยังไงบ้าง มากันเลย เอาละค่ะ โซนแรกนะคะจะพาไปชมค่ะคือแบงค์นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามีธนาคารนะคะที่คอยให้บริการทุกท่านอย่างครบครันแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายมืออิมค่ะ เป็นสถาบันเสริมความงามนะคะ ซึ่งอยู่ในโซน Health and Beauty ของเรานั่นเอง แล้วก็ Health and Beauty นะคะไม่ได้มีแค่ชั้น หนึ่ง ชั้นเดียวค่ะ ยังมีที่ชั้น G อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ โซนต่อมาที่จะแนะนำเลยนะคะ จะเป็น Jewelry and Watch นั่นเองค่ะ โซนนี้นะคะจะให้ทุกคนนะคะได้เลือกซื้อเลือกหานะคะ เครื่องประดับสวยงามนะคะให้สำหรับคนที่คุณรักในวันพิเศษได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซน Health and Beauty แล้วนะคะ ซึ่งร้านแรกที่เราจะพบเจอเลยจะเป็นร้านทำเล็บนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเราเดินออกไปเรื่อยๆค่ะจะมีร้านทำผมนะคะ แล้วก็มีนวดแผนโบราณแล้วก็สปาอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวโซนต่อไปที่จะพาไปดูนะคะจะเป็นโซน Hobby and Toy นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามอิมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ อิมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Education Zone นั่นเอง ซึ่งเป็นโซนที่รวมสถาบันสอนพิเศษมากมายหลายสถาบันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการสอนภาษาต่างประเทศ คณิตศาสตร์ ดนตรี กีฬา เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถพาน้องๆหนูๆมาเรียนพิเศษเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์แห่งนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะอิมว่าเรารวมตัวกับสองคนนั้นดีกว่า ไม่รู้จะทะเลาะกันเสร็จหรือยัง
ไอทีมอไอทีมอ
มาแล้วแล้วทะเลาะสักทีไลฟ์สไตล์มอของอิมก็เจ๋งไม่แพ้ใครเลยล่ะ
เฮ้ยมา จริงเปล่า
มีอะไรบ้างครับไลฟ์สไตล์มอ
โอ้ยเยอะแยะมากเลยค่ะ มันจะเป็นทำเล็บทำผมนวดสปานะคะ สวยงามมาก ๆ เลย
เดี๋ยวนะ ที่พี่พูดมาทั้งหมดนี่สวยได้แค่นี้เหรอครับ
วายแอบแรงแอบแรง
เฮ้ยเฮ้ยแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ถึงอิมไม่สวยค่ะรับรองคุณผู้ชมต้องสวยกับอิมแน่นอนค่ะ
ชัวร์นะฮะและขั้นต่อไปนะครับเราสามคนนะครับจะพาทุกท่านนะครับไปเจาะแต่ละโซนของมอต่างๆ ว่ามีสินค้าเด็ดๆโดนๆร้านไหนเด็ดๆโดนๆอะไรบ้างนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
พวกเราสามคน confirm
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 เราพบกันใหม่กับรายการ
ซอกแซกฟอร์จูนทา
Success Fortune Town บ๊ายบา
วน์บ๊ายบาย
ย